พร้อม
สวัสดีครับยินดีเข้าสู่มวยวัดสไตล์ by Khlong Toei Street ครับวันนี้เรามาเจอกันกับคู่ชกฝั่งซ้ายมือผมชื่อว่า
บอลบาบูครับ
บอลบาบูครับฝั่งขวามือของผม
ตรงดุสิต
ตรงดุสิตคุ้นหน้าคุ้นตากันดีทั้งสองคนนี้ครับวันนี้จะมาเจอกันในกติกา
ตำรวจตำรวจ จ่า
มวยสากลครับ
มวยสากลหนึ่งยกสามนาที มีน้ำใจเป็นนักกีฬาไม่ต่อยท้ายทอยไม่ต่อยอวัยวะเพศฝั่งตรงข้าม
ไล่กระจับนะครับ
สั่งหยุดคือหยุดไม่ซ้ำกันนะครับแยกครับ
เวลาเวลา
เริ่ม
โอกาสไม่ได้มีบ่อยๆนะบอล
ล้อมล้อมล้อมเลยล้อมเลยล้อมเลย
ล้อมเลยครับล้อมเลยเก็บไว้เจอนักมวยครับ อีน่าไปประกาศตรงตลาดอยู่ว่ามีมวยต่อย บอลอะไรบอลเอาไงบอล
มือ เชียร์น้องหน่อยบาสเชียร์น้องหน่อยฉุนเชียร์น้องหน่อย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  ฉุนเชียร์น้องหน่อยเชียร์น้องหน่อยได้มีกำลังใจต่อย
ชก
บอลโอกาสไม่ได้มีบ่อยๆนะ
โอกาสหนึ่งนาที พี่เขาพี่เขาไม่ค่อยมีเวลามาหาเรานะ
เอาแล้วเอาแล้ว ลงเซฟนักมวยหน่อยเซฟนักมวยกันหน่อยดิโอ้โห
ชก
แล้วมึงเป็นนักมวยได้ไงอ่ะ
พี่เขาไม่ค่อยมีโอกาสนะบอล
เฮ้ยอยากต่อยก็ต่อยหน่อยดิเฮ้ย
เอาเลยยกเดียวไม่ต้องคิดอะไรเยอะ ยกเดียวไม่ต้องคิดอะไรเยอะ
โอ้ย
ต่อยชนะมึงกลับไปมึงโดนจับแน่
ชกหน่อยเฮ้ย
ลุย ลุยบอลบาบูลุย
ถูกไหม
นับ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 หายใจนับหายใจ
หายใจหน่อยเฮ้ยไหวนะ ชกต่อได้นะ
อีกนึงกัดฟันหน่อยนับเวลาเวลา
ชก เอาดิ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  เอาดิ
เอาหน่อยบอลเอาหน่อย
บอลบาบู
เอาดิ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 
ไม่มีโอกาสนะเดี๋ยวพี่เขาเข้าเวรนะ บอลบาบู
โอ้ยเอาหน่อยเฮ้ย
บอลมาตรงกลางมาตรงกลางมาตรงกลาง
เฮ้ยเดินบวกหน่อยเฮ้ย
เอาเลยนาทีเดียวไม่ถึงนาทีไม่ถึงนาที
เอาดิเอาดิ
ลำตัวลำตัวลำตัว
เอาดิ
ลำตัวบอล
เอาดิ
ลำตัว
เฮ้ยตัดเว้ย
บอลลำตัวบอล
เอาหน่อยเร็ว
ลำตัว เจอเจอเจอทั้งตำรวจเจอทั้ง
สาม สี่
ช้าช้า
ห้า
ช้าช้า
ไหวนะ เอาโจ๊กเอา
ลำตัว ลำตัวบอล เออเออ โอเคโอเค ขอรูปหน่อยขอรูปหน่อยครับเป็นไงบ้างครับ มันไหมครับ
เป็นไงอยากต่อย
มันไหมมันไหมเหนื่อยด้วยบอลเป็นไงอยากต่อยเก่งเก่งเก่ง สุดยอดสุดยอด ดีกว่าตีหน่อยดีกว่าตีหน่อย
ปล่อยปล่อยไปนี่โดนจับเลย